ขอบคุณโปรรถบ้านนะครับ เอารถมาส่งถึงที่เลยครับ จังหวัดชัยนาทครับ ส่งจริงตรวจสอบรถแล้วตรงปกนะครับ มาเร็วตรงเวลาครับ ยอดครับ
บริการดีมากครับ ได้รถจริง รับรถถึงหน้าบ้านเลยครับ จังหวัดน่านครับไฟแนนซ์ก็มันง่ายครับ
Marking สี คิว ซี บางจุดยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่เลยนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับปินโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับแน่นอนนะฮะวันนี้มาเจอกัน อี พี นี้มีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้านี่ครับ Isuzu D-Max Hi-Lander ครับรถเป็นปี สิบนะฮะจดปี สิบเอ็ด ครับสภาพสวยรถสองมือนะฮะอ่ามาดูสภาพเดี๋ยวจะไล่ดูทั้งคันเลยนะครับว่ารถคันนี้มันสวยไหมมันชนหนักมาหรือเปล่านะฮะอ่าเริ่มจากด้านหน้านะครับผมพอเป็นตัว Hi-Lander ครับนะโคมไฟหน้าเห็นไหมครับผมมันจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานครับสภาพของโคมไฟเจ้า D-Max คันนี้นะครับดูนะฮะความสวยความสายรถปี สิบนะคงสภาพได้ขนาดนี้ใช้งานรักษาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับผมนะฮะทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาเลยดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งซ้ายครับนะฮะโคมไฟก็สวยนะครับผมไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานครับถูกตกแต่งด้วยโครเมียมเห็นไหมครับนี่จากโรงงานเลยนะถ้าตัว Hi-Lander นะฮะเราก็จะมี ตัวต่อกันชนเห็นไหมครับหน้ากันชนตัวเสริมตรงนี้ครับมาจากโรงงานนะฮะตัดด้วยสีเทาแล้วก็เส้นสายโครเมียมครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับตัว Hi-Lander นี่จากโรงงานเลยสภาพด้านหน้าถือว่าโอเคสีผมบอกไว้ก่อนนะครับรถคันนี้ครับตอนมามีริ้วรอยเยอะพอสมควรนะครับผมทำการเก็บสีอาบน้ำให้เรียบร้อยครับแต่รับประกันครับไม่ได้ชนหนักนะครับผมเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะฮะ เรามาดูกันต่อครับด้านข้างนะฮะสีเต็มรอบคันครับพอเป็นตัวยกสูงจากโรงงานครับก็ถูกติดตั้งโป่งข้างนะฮะซุ้มล้อมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะฮะสภาพนะครับล้อแม็กเนี่ยต้องบอกก่อน มันไม่ได้เคยแตกไม่เคยคดนะฮะไม่เคยดุ้งนะฮะแต่แลกเกอร์ลอกล่อนตามอายุของตัวรถเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับผมอ่ะ มาดูช่วงล่างกันหน่อยครับดูซุ้มล้อกันนิดนะครับว่ารถคันนี้ใช้งานมาหนักหรือเปล่าครับสภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อพลาสติกต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ครบนะครับผมคัสซีก็อยู่ในสภาพที่สวยครับดูตะเข็บเวลาเชื่อมคัสซีนะครับจากโรงงานนะสนิมมันยังไม่ขึ้นถือว่าโอเค นะฮะรถไม่เคยลุยน้ำใช้งานหนักใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ขนหนักคัสซีไม่เคยหักเดี๋ยวไล่ดูด้านหลังให้นะครับผมมาดูกันต่อครับผมกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมครับตัวนี้จากโรงงานนะฮะอ่าพอเป็น Hi-Lander มันจะได้โครเมียมมาแล้วก็มีไฟเลี้ยงในตัวด้วยนะครับผมบันไดข้างถูกติดตั้งมาเรียบร้อยครับเป็นพลาสติกครับด้านล่างเป็นเหล็ก สภาพถือว่าโอเคนะสมบูรณ์มีริ้วรอยการใช้งานบ้างครับนะฮะแต่ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักเลยและชายประตูเห็นไหมครับก็มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะฮะมือเปิดครับเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถผสมกับโครเมียมนะเขาเอาโครเมียมมาแปะด้านหน้าเห็นไหมครับอ่าเปิดเข้ามาดูภายในให้ ว่ารถมันสวยไหมนะฮะอ่ากระจกมองข้างตัวนี้เป็นปรับพับไฟฟ้านะฮะอันนี้ครับนี่ ออปชันนี้แล้วก็กระจกนะฮะฝั่งคนขับลงออโต้ครับ central lock มีทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมแผงประตูพอเปิดเข้ามาดูนะฮะดูความสวยนะ รถปีหนึ่งศูนย์แผงประตูผ้าตึงได้ขนาดนี้นะครับผมริ้วรอยการใช้งานรอยขีดข่วนถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับผมนะฮะรถแบบนี้นะฮะปีหนึ่งศูนย์ถือว่าเป็นรถเกรด A นะสภาพสวยอย่างนี้นะครับผมด้านหน้าฝั่งขวาครับเห็นไหมครับผมน็อตแก้มนะครับไม่มีการถอดไม่มีการไขครับผมชี้ให้ดูนะจุดนี้ครับดูซอกนี้นะครับผมรถนะฮะไม่เคยถูกการพ่นนะฮะซอกใดๆทั้งสิ้นครับเก็บสีเก็บริ้วรอยที่ภายนอกเท่านั้นครับแล้วรอยเม็ดอาร์คล่ะเป็นยังไงบ้างนะฮะเวลาผมรีวิวน้องแมกนัมรีวิวนะฮะเราเปิดให้ดูทุกคันนะครับผม รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแคปยกสูงนะฮะเบาะเนี่ยมันไม่ใช่ไฟฟ้านะอ่าเบาะไม่ใช่ไฟฟ้าครับผมนะผ้าสภาพเบาะนี่ถือว่าโอเคนะเห็นไหมครับผมผ้าเดิมๆจากโรงงานครับผมตอนมานี่ผมทำความสะอาดสปาฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีการเสริมฟองน้ำทำเบาะขึ้นมานะฮะใหม่ให้มันสมบูรณ์ครับตอนมาฟองน้ำมันแบะนิดนึงครับนี่ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกังวล ที่นั่งหลังแคปนะฮะอ่าเป็นหนังนะฮะเบาะหนังนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคสภาพถือว่าสมบูรณ์นะนะฮะรถปีหนึ่งศูนย์นะครับผมรถปีหนึ่งศูนย์ สองมือคันนี้นะครับอ่ารถปีหนึ่งศูนย์แท้นะฮะจดสิบเอ็ด สติกเกอร์คำแนะนำการเติมลมยางยังอยู่นะฮะตำแหน่งเดิมเลยครับตะเข็บต่างๆฮะไล่ดูนะครับผมไม่เคยมีการแปะข้างเลยนะไม่เคยมีการเคาะนี่ครับสีเนี่ยเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะเก็บสีแค่ภายนอกเท่านั้นนะครับมาดูกันต่อครับแม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะมีริ้วรอยบ้างนะฮะตามอายุทำการใช้งานแต่สภาพไม่ว่าจะเป็นหูยึดต่างๆครับผมแล้วก็สภาพของแม็กไลเนอร์ไม่มีแตกไม่มีทะลุนะฮะมีรอยขีดข่วนที่ขนของเท่านั้นเองครับรถคันนี้ไม่ได้ขนของหนักใช้งานทั่วๆไปเท่านั้นแหละครับผมดูจากคัสซีนะฮะนี่ครับ คัสซีเดิมๆจากโรงงานไม่มีผุนะฮะยางอะไหล่มีมาให้ครับนะฮะถ้าคัสซีผุมันจะฟ้องเลยครับมีการเชื่อมมีการตัดคัสซีครับขนหนักคัสซีหักอันนี้เดิมๆเลยตะเข็บเดิมทุกอย่างเลยฮะตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้นะฮะซื้อรถกับผมนะฮะเรารีวิวให้ดูเนี่ยเนี่ยเราอาบน้ำมาทำสีมารอบคันใช่ป่ะเดี๋ยวผมสั่งสติกเกอร์ไฮเดอร์ติดให้นะฮะมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะรีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับผมด้านหลังครับมือเปิดท้ายเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกันชนท้ายแบบโครเมียมด้านบนมีพลาสติกกันรอยสีดำครับสภาพด้านหลังถือว่าโอเคกันชนยังสวยครับโครเมียมยังเงาอยู่เลยนะดูดิเห็นป่ะนี่โครเมียมยังเงาอยู่เลยครับรถคันนี้ครับไม่เคยมีการชนท้ายนะฮะดูตะเข็บอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วเดิมๆทุกอย่างนะสีเต็มรอบคันครับนะฮะไล่ดูเลยฝั่งซ้ายเป็นไงสีเต็มรอบคันเช่นกันครับนะฮะล้อแม็กนะฮะอย่างที่ผมบอกครับแลกเกอร์ลอกล่อนตามอายุเท่านั้นครับไม่มีผลต่อการขับขี่นะฮะล้อแม็กไม่เคยแตกไม่เคยดุ้งนะฮะไม่เคยคดนะฮะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วลองขับขี่เรียบร้อยแล้วทุกอย่างพร้อมใช้งานสมบูรณ์มากๆครับมาดูฝั่งนี้ครับรถ ฝั่งนี้สวยไหมนะฮะอัดข้างมาหรือเปล่าครับนี่ครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะฮะนี่สภาพดีเลยสันประตูนี้เดิมๆเลยนะ ออปชั่นภายในก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะตัวนี้ครับเป็นตัวเกียร์ manual ใช่ไหมครับห้า speed จากโรงงานนะฮะเห็นไหมครับถ้าเราดูเนี่ยฮะอีซูซุสไตล์เขาเนี่ยเห็นไหม ตรงกลางนะครับนี่เป็นไง แอร์ทรงกลมนะฮะสี่ช่องนะฮะนี่คือสไตล์ D-Max เลยครับผมรีโมทนะครับมีมาให้นะครับผมจากโรงงานครับ ซี ดี ใส่ เอ็ม พี สาม ได้นะครับผมแล้วก็นี่อันนี้อะไรแอร์ช่องใส่นามบัตรครับนี่ ระบบแอร์ครับเป็นแบบมือหมุนอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับผมว่ารถสตาร์ทติดปกติหรือเปล่านะครับนี่ครับติดเลยนะฮะแอร์เป็นแบบมือหมุนครับ อ่านี่ใส่ซีดีได้หนึ่งแผ่นครับวิทยุเสียงดังนี่ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า โอเคนะครับผมพร้อมใช้งานนะสภาพคอนโซลถือว่าสวยนะฮะเลขไมล์ใช้งานมา สองแสน โล รถปี หนึ่งศูนย์ สองแสน โลถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับผม ไปดูด้านหน้ากันต่อครับ ถ้าจะหากระบะสักคันหนึ่งใช้งานนะครับราคา ไม่แพงมากนะฮะ สามแสน หน่อยๆนะฮะ แนะนำครับได้ตัว Hi-Lander ยกสูงด้วยนะครับผมฝนตกลุยน้ำกันได้เลยเรามาดูด้านหน้ากันครับว่ารถคันนี้มันเคยชนหนักมาหรือเปล่าครับฝาหน้าเคยมีการถอดนะฮะดูน็อตครับมีรอยไขมานะฮะ อ่าทีนี้เรามาดูกันต่อมันไขว่าชนหนักหรือเปล่าครับอย่างที่ให้ดูแก้มนะฮะตอนแรกแล้วนะครับอันนี้ดูด้านหน้าเห็นไหมครับน็อตแก้มไม่เคยถอดไม่เคยไขเลยนะครับสติกเกอร์นี่ยังอยู่เลยนะ นี่จากโรงงานนะสติกเกอร์พวกนี้ครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ แก้มนะครับไม่เคยถอดไม่เคยไขครับฉนวนกันความร้อนต่างๆเห็นไหมครับนี่จากโรงงาน ถือว่าอยู่ในสภาพดีนะ ไม่ฉีกขาดไม่หลุดลุ่ยเลยครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย common rail เทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กล่องสมองกลอยู่ตรงนี้ common rail นะฮะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสภาพภายในห้องเครื่องถือว่าสวยเลยได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ marking สี คิว ซี บางจุดยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่เลยนะครับผมคานหน้าเดิมๆนะครับฝาหน้าเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบครับไม่เคยมีการเคาะนะฮะทำสีเท่านั้นนะครับถ้ามันชนหน้ามามันเคาะมาครับพวกนี้รอยตะเข็บพวกนี้มันไปแล้วนี่ซิลิโคนยังนิ่มๆอยู่เลยครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะครับสภาพถือว่าสวยเลยนะครับผมนะฮะรถสองมือนะฮะเลขไมล์สองแสนไม่เยอะครับผมถ้าหากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆที่ผมมีครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดแฟนเพจนะฮะหรือช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ครับเรามีช่องทางให้ติดต่อสอบถามทุกช่องทางเลยนะฮะหรือใจร้อนโทรมาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะครับผมมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับให้ข้อมูลในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดตัวรถนะฮะหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับไฟแนนซ์ครับยุคปัจจุบันครับลูกค้าของผมรอรับรถที่บ้านทุกคนครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะทำยังไงบ้างเฮ้ยมันซื้อได้เหรอได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับหากจัดไฟแนนซ์นะฮะเตรียมเอกสารครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่ธนาคารครับ ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านครับมีให้เลือกมากกว่าสิบสถาบันธนาคารเลยดาวน้อยนะฮะผ่อนนานดอกเบี้ยถูกมีให้เลือกอยากได้แบบไหนบอกมาครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะผลไฟแนนซ์อนุมัติครับสไลด์ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยครับสะดวกสบายมากๆครับยุคปัจจุบันนี้นะฮะคอยติดตามครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมมีรถอะไรมารีวิวให้ดูอีกนะฮะถ้าหากหาอยู่นะฮะบอกเลยครับจะได้ไม่พลาดนะฮะฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ